สบายดีเมื่อไหนก็ได้ไปน่ากันเก่าเนาะผูกแม่ผูกงัวก็เป็ดก็ไก่ก็เก่าบนทางกะประมาณนี้เนาะยากยากไม่ได้กินทรใจบังคับหลัก ไม่เต๋อไปจีฮอดไม่เติดเล้วกันเอาเป็นว่าอาซัมนี้กันเนะเาะหอดหน้าที่ทายใหม่ตอนนี้หอดหน้าเรียบร้อยเนาะไก่มากระเลนหลัด มาเกือเป็ดเกือไก่เนาะมาเอาแบกเขาคอกอ,อาชีบแต่ละวันเนาะ ขุมกินแปลกแตงโมแกอยากกินน้ำบรรยากาศยามแรง Terima kasih kerana menonton! ใก่นเล็ดม้าไก <gn> ่ <atem> <olla> อันนี้แบลน้อยเลี้ยงนมน้อยอีแม่ใส่เสื้อว่าติงติดติด,ตดคน้นอยากไปได้น้ำคน้นสำเล็กหน่อยยี่สื้อห<ะ>นาว <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว